แตงที่หั่นไว้นะคะ ต้นหอม ไข่2ใบ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ต้นหอมในส่วนของโคนมันเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ผัดพอให้มีกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วเอมมี่ก็จะตามด้วยไข่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เมนูนี้ ยีไข่แดงให้แตกนิดนึงเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวสักครู่ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ เอมมี่ก็จะใส่ แตงกวาลงไปเลยเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะทุกคน แตงใกล้จะสุกแล้วนะคะ เอมมี่ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเนาะ เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสันนะ แล้วก็ เอมมี่จะปรุงรสกันเลยนะคะทุกคน เรามาปรุงรสกันเลย น้ำตาลนะคะนิดหน่อย น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปแบบไม่ต้องกะกันเลย <laughs> ไม่ต้องตวงกันเลย กะเอาเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน เริ่มหอมแล้ว น้ำจากแตงกวาก็จะออกมานิดหน่อยนะทุกคนจ๋า อันนี้เอมี่ไม่ได้เพิ่มน้ำนะคะ มันเป็นน้ำจากแตงกวาเนาะ เสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน เอมี่จะใส่หอมเนาะ โรยหน้าค่ะ เพื่อให้สวยงามและมีรสหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้นหอมจะช่วยให้มีรสหวานมากขึ้นเนาะ สำหรับคนที่ชอบก็ใส่นะคะ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็คืออาหารจะอร่อยก็คือถูกปากคนกินนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ผัดไข่ใส่แตงแบบง่ายๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับผัดแตงใส่ไข่ของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชิมรสกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะอร่อยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันเลย แตงกวา เอมี่หั่นชิ้นใหญ่นะคะทุกคน หั่นชิ้นใหญ่เพราะว่าเวลาผัดจะได้ไม่เละนะคะเนาะ แตงหวานกรอบ รสชาติกลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะทุกคน มีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ ก็ลองทำกินได้นะทุกคนจ๋า
All right, Sam. Ready for your bedtime story?
Yeah.
I thought we'd try something different tonight. A book without any pictures. Is that okay?
สำหรับคลิปนี้นะคะ เอมี่ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอมี่ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะทุกคนจ๋า วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กินให้อิ่มนอนให้หลับค่ะทุกคน เจอกับเอมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ